COLLECTION เมตตา มาหานิยม COSCI Innovation Day สองพันยี่สิบสาม เที่ยวโฟฮิต วิชาเอกการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยว ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม ที่ ดี เอ็ม Quartier บายศรีสู่สรรค์ วิชาเอกการสื่อสารเพื่อการจัดการนวัตกรรม ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤษภาคม ที่ ดี เอ็ม Quartier มูโทเปีย วิชาเอกการสื่อสารเพื่อสุขภาพ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤษภาคม ที่ Lido Connect Keep Rolling THESIS Exhibition Is a Wrap สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ที่โคไซดิจิทัลเธียเตอร์ ไซเบอร์ทาวน์ เมืองมหาเสน่ห์ วิชาเอกการจัดการธุรกิจไซเบอร์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม ที่เซ็นทรัลเวิลด์ คอมสายมู แก้บั๊กไม่ได้ให้มูก่อน วิชาเอกคอมพิวเตอร์เพื่อการสื่อสาร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม ที่เซ็นทรัลเวิลด์ The Last Suffer ทุกข์สุดท้าย ตายเพื่อเกิด วิชาเอกการออกแบบสื่อปฏิสัมพันธ์และมัลติมีเดีย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม ที่เซ็นทรัลเวิลด์ COLLECTION เมตตา มาหานิยม ติดตามผลงานของนิสิตนวัตกรรมสื่อสารสังคมได้ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม